เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยฮะวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะฮะแล้ววันนี้เราไปอยู่กับเกม Cooking Battle กันอีกแล้วนะและวันนี้ผมบอกเลยว่าตัวน้องก๊อตจิของผมนั้นเลเวลตันแล้วเย้ <laughs> วู้ฮู้ <laughs> มาดูนี่ดีกว่านะฮะตัวเชฟนะครับมียศอยู่ที่ 1,518 โอ้แล้วก็ด้านขวานะครับบอกเลยว่า max เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะฮะแล้วสายที่ผมจะเล่นนั่นก็คือปล่อยฟองสบู่ได้2ลูกในเวลาเสิร์ฟอาหารนั่นเองคือบอกเลยว่าดูครับผู้ชมครับกวนมากๆเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมดีกว่านะฮะว่ามันจะกวนกันแค่ไหนไปเอามารอบนี้ฮะเราเจอกันด่านใกล้ๆผมบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามนั้นจะน่าจะมีเลเวล10เหมือนกันนะฮะขออนุญาตสลับฝั่งนะครับ นายไปฝั่งนู้นนะนายฝั่งนู้นโอเค thank you <laughs> ไปแล้ววู้ฮู้โดนเปล่าโดนเปล่าไม่รอมารอไล่อย่างไรเนี่ยมารอมันมาแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิมาช่วย ช่วยเอาโดน ไม่โดนโถ่ไอ้นายโถ่ทำไมนายทำอย่างนี้เหรอเพื่อนมาโอเคมาวิ่งมาเสิร์ฟ ล้างจานล้างจานหลบ โดน <laughs> เฮ้ยรอกันไม่รอกันเลยโอ้โหให้ตายเถอะมาเอาคืน เดี๋ยว เอาดิ เอาดิเอาดิ <laughs> บอกเลยว่าจีจ้าไอ้หลบเอา เอาดิเอาดิเอาดิเออเออเออ วันนี้หลบก่อนระเบิดมาระเบิดมาฟาร์โฮ โดนโดน เดี๋ยวเอากุ้งไปจับกันจับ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 มันจะเสิร์ฟแล้วมันจะเสิร์ฟแล้วมันนั่นเดี๋ยวท่านมานะมานะ หลบก่อน อ้าวโดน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 นั่นล่ะเดินเดินแล้วล่ะเอาเว้ย มา มายาหุยโดนอีกแล้ว ไม่นะ <laughs> เอาเว้ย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 เสิร์ฟสับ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 บอกเลยว่า โอเคพร้อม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 อย่างหนักพร้อมอย่างหนักเลยฮะพร้อมอย่างหนักเลยพร้อมอย่างหนักเลยสับก่อน สับก่อนคุยที่หลังสับก่อนคุยที่หลังนะจ๊ะเด็กๆ7 6 5 4 3 2 1เอาแล้วเว้ยมาลุ้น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 โอ้ยลุ้นลุ้นอีกลุ้นอีกลุ้นอีกเอาดิ เอาดิเอาไงเอาไงเอาไงโดนเปล่า เอาเว้ ย มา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 หลบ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 ขวา เออ <laughs> ขาหน่อยขาหน่อยอะไรโดนไม่นะไม่นะเรามาช่วยกันหน่อยเรามาช่วยกันหน่อย เออมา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  เสิร์ฟเว้ย มามาเสิร์ฟเว้ยเอาเด้เอาเด้เอาไงฮะเอาไงฮะ เออ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวขาดกุ้งขาดกุ้งเอาการกินกุ้งเอาการกินกุ้งครับเพื่อนขอกุ้งหน่อยครับขอกุ้งหน่อยครับสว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 ยครับ เออสวยงามสวยงาม เออเอาเด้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 ตับตับแต้มห่างไม่มากแต้มห่างไม่มากได้อยู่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 ยังไง เออ ไม่นะไม่นะสูสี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 ตับเราตับเราตับเรา เออ <laughs> วีเวน <laughs> สุดยอดตัวป่วนตลอดกาลฮะหนูน้อยสายฟ้าก็คือน้องแมงกะพรุนนั่นเองเป็นแมงกะพรุนสายฟ้ากับผมนะฮะน้องฟองสบู่ชื่อว่าคุณนุชคิตตี้ทีแฮชนั่นเอง มาแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะบอกเลยว่าหยิบมันมาสับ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 ขอหยิบตรงนี้ก่อนมันไม่ต้องหั่นไงมันไม่ต้องหั่นไงใช่มันไม่ต้องหั่นสุดยอดสุดยอดไปเลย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 ขอพื้นที่หน่อยขอพื้นที่หน่อยสับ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  มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ หยิบมาหยิบมาพร้อมหยิบมาพร้อมมะเขือเทศสับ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  สวยงามมา เดี๋ยวหาไส้กรอกก่อนไส้กรอกหุย โอเคฝากด้วยฝากด้วยมาแล้วมาแล้วมานอน ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย <laughs> โดนมีคนโดน <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วสองลูกโดนไหมโดนไหมโดนไหมบึ้ม <laughs> โดนเฉยโดนเฉยอะไรกันครับเนี้ย ใส่เตาใส่เตาเดี๋ยวผมหยิบไส้กรอกฮอทดอกเขาเรียกว่าอะไรฮอทดอกหรือไส้กรอกไม่รู้แหละมาแล้วสับแล้ว มาขอจานขอจานเกือบไปบาละเดี๋ยวเก็บไปสองอันก่อนเก็บไปสองอันก่อนเดี๋ยวเสิร์ฟสองเสิร์ฟสองเสิร์ฟสองวิ่งมาวิ่งมาแล้วฮะจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าเสิร์ฟใกล้ๆนะครับแบบหนึ่งแล้วก็สองสี่ลูกสี่ลูกพี่ว่าไงสี่ลูกพี่ลูก <laughs> จีจัดจีจัดจริงๆเลยนะฮะเดี๋ยวนี่มันมีฮอทดอกที่หั่นแล้วนี่หว่า มาแล้วฮะมีฮอทดอกที่หั่นแล้วก็ไม่บอกฮอทดอกที่หั่นแล้วก็ไม่บอกวิ่งมา โดน <laughs> โดนช็อตสอง <laughs> เกินสองลูกวิ่งไปโดนไหมปั๊บโอ้ยไม่โดนอะไรวะเนี่ยโอ้โหเฮ้ยมีเมนูแล้วมีเมนูแล้ววิ่งนะมานอ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย1,900พี่ว่าไง1,900พี่ว่าไงกับ2,500เอาวะมันจะสุกทันไหมเนี่ย <laughs> สุกทันไหมอ่ะไม่รู้บอรู้แดเอาแหวหมุน1 2 3 4มันสุกทันไหมอ่ะ4เฮ้ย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  สวัสดีครับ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  ผมจะพูดภาษาให้เป็นญี่ปุ่นนะไม่ทราบว่า กูชื่ออะไรเหรอครับ <laughs> เอาเลยครับผมบอกเลยว่าสตรอเบอรี่เดี๋ยวผมจะหั่น กีวีให้เขาเรียกว่าอะไรกีวีใช่ไหมกีวีหรือเมลอนนะไม่รู้อ่ะ <laughs> อันดับแรกเดี๋ยวหั่นเมลอนให้ก่อนละกันเมลอนคือสิ่งที่ดีกับชีวิตกินแล้วจะมีคุณภาพร่างกายที่แข็งแรงใช่หรือเปล่าวะไม่รู้ว่ะ <laughs> บอกเลยว่าสงครามมันเสิร์ฟกันไปแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เสิร์ฟกันอ๋อผมลืมเสิร์ฟนั่นเอง <laughs> ไม่นะ ไม่นะ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ของจริงของจริงเอาเว้ย เตรียมให้เตรียมจานเตรียมจานให้ขอบคุณอาริกาโตวาไซมัต สุดจริงว่ะ มา690กับ515แต้มบอกเลยฮะชีวิตบอยันเดี๋ยวอ๋อต้องมีเสิร์ฟสตรอเบอรี่กับกล้วยใช่สตรอเบอรี่กับกล้วย เดี๋ยวไม่นะ ของเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลยนะแย่จัง โดนแล้วล่ะโดนแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวมาต้องข้ามแต้มนำโอ้ my god ชิบหายแล้วชิบหายแล้วฮะ เอาเว้ยเอาเว้ย ได้อยู่ได้อยู่สับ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 สวยสวยสวยงามเดี๋ยวจานอะนะหยิบจานผิดอ้าวเดี๋ยว <laughs> โอ้โหเล่นแล้วเหนื่อยเลยกู <laughs> เอาอะ เฮ้ยหั่นโคตรพริ้วนะฮะ จริง โดน <laughs> ชักกระตุก <laughs> อะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้ยปวดหัว โอเคเขาเสิร์ฟ โอ้โหจริงสับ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 มาเดี๋ยววางจานให้ วางจานให้ เอาว่า ของจริงของจริง อีกครึ่งชั่วโมงไม่ใช่อีก30วินาทีนะฮะคูณ2ก็จะมาแล้วบอกเลยว่าเดี๋ยวเราเก็บคูณ2ดีกว่า ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าคูณ2ของเรานั้นจะเป็นอย่างไรโอเคมาตรงนี้เลยเดี๋ยวโอเคจานมาวางก่อนสวยสวยสวย ใช่ใช่ใช่ในเอาละเสิร์ฟ1 2สวยเอาแม่ เดี๋ยว เฮ้ยไม่นะเรารวมจานไปอ่ะเราขอโทษเอ้ยขอโทษ <laughs> บ่ได้ตั้งใจแน่ อะไรวะเนี่ยโอ้โห มือมันไปโดนน่ะเราบ่ได้ตั้งใจนะ เอามาเดี๋ยวเอามาขอบคุณครับอาริกาโตเซมาตะโอเค เอามา หลุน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  ช่วยหั่นสตรอเบอรี่ให้ช่วยหั่นสตรอเบอรี่ให้เอาเลยครับจังหวะนี้ฮะบอกเลยครับ20วิสุดท้ายนะครับเราจะชนะหรือไม่ฮะจังหวะนี้ครับบอกเลยว่าฝั่งตรงข้ามนั้นก็แต้มมาติดๆแล้วนะฮะบอกเลยว่าตอนนี้ของเรามาเสิร์ฟไปแล้วครับ 3,800 แต้ม 3,800 แต้มอีกฝั่งตรงข้าม 3,300 แต้มฮะจังหวะนี้ทำยังไงดีครับฝั่งเราไม่ยอมแพ้จริงๆฮะอีก7วิสุดท้ายครับผมอีก7วิสุดท้ายเอายังไง5 4แต้มมาติดๆแต้มมาติดๆขอกล้วยเร็วเร็วเร็วมาแล้วมาแล้วจบไปที่ 4,156 แต้มนะฮะกับ 3,658 แต้มโอ้สุดยอดไปเลยฉิวเฉียดจริงๆนะฮะ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างนะฮะสนุกกันหรือเปล่าเลยนะครับถ้าสนุกชอบใจยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ ZoneHaTV ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของเราในอนาคตนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอใหม่ part หน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปก่อนสวัสดีครับไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับ
マミムメモンブランヤイユエヨーグルトラミルメロールケーキはタヌキとキスをあいうえおかししたかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップでいこう。